ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะทราบ
เชน เชน ไอ้เชน เอ็งเห็นเอ็ดดี้ไหม
ผมก็ไม่รู้พี่ รู้แต่ว่าออกไปตั้งแต่เมื่อคืน
เชน เชน นั่นไงเอ็ดดี้ มันไปทำอะไรนั่นวะ ขออย่าให้เกิดอะไรขึ้นเลย เจ้าด่าง
เพียดี้
เวนเอ้ยเวนใช้ทำไงเขาเนี่ยฮะออกข่าวมาทุกช่องแบบเนี้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าซวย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 
จะซวยอะไรกันคุณก็ได้โปรโมทฟรีดีซะอีกด้วยโปรโมทก่อนละครออกอีก
โถ่เฮ้ยโปรโมทแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะ อย่างนี้เลยสิคะเราก็ทำข่าวอาถรรพ์ในกองถ่ายเนี่ยนะคะแล้วออกข่าวเป็นซีรีส์เลยจนละคร on air อย่างนี้
เฮ้ย ใช้ทำไง
ก็ทำเป็นถ่ายติดวิญญาณหรือว่ากล้องเดินเองก็ได้คุณ
นี่แล้วพอหมดมุกนะฮะก็ให้สองคนเนี้ยมีมี่กับหมูมูเนี่ยทำเป็นผีเข้า
เฮ้ย
ใช่
ไม่เอาแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็หนูคิดว่านะคะเรื่องอาถรรพ์เนี่ยนะคะคงไม่ต้องเมคหรอกค่ะเพราะว่าที่เนี่ยคงจัดเต็มให้มากกว่าค่ะ
จัดเต็ม จัดเต็มหมายความว่าไงอ่ะ
โอ้ยมันก็หมายความว่า
ห
หมายความว่าเพื่อนคุณเชนน่ะไม่ได้เมายาหรอกครับต้องโดนเจ้าที่เจ้าทางเข้าสิงแน่นอนครับ
งั้นก็พี่ เฮ้ยไอ้นั่น หุบปากไปเลยผีเผลออะไรอะทางมาฐานไม่มีทั้งนั้นอ่ะ เพ้อเจ้อใหญ่ละ
ขอบใจจ้ะ
เกิดเหตุสลดใจในพิธีบวงสรวงละครเรื่องคุ้มนางครวญเมื่อผู้ติดตามราเชนดาราดาวร้ายเกิดคลุ้มคลั่งปีนขึ้นที่สูงและกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตาแขกผู้มีเกียรติมากมายทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นอาถรรพ์คุ้มร้าง
แม่คะโทรหาพี่ดาวไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันจ้ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะแม่ ตำรวจสันนิษฐานว่าเขาเมายาค่ะ
ได้ยินนี้แม่ก็สบายใจขึ้นหน่อยลูก ยายดาว ก่อนนอนลูกต้องสวดมนต์ทุกคืนนะแล้วก็เคี่ยวเสือไฟอ่ะ ต้องเก็บติดตัวไว้ไม่ให้ห่างเลยนะลูกนะ
ค่ะแม่
ผมคิดว่าที่นี่มันต้องมีอะไรบางอย่าง
อะไรที่ว่าเนี่ย คุณหมายถึงผีใช่ไหม
มันแปลกไหมล่ะคุณ คุณรู้จักคุ้มนี้เหมือนว่าคุณเคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วคุณก็รู้อีกด้วย ว่ายังมีคุ้มน้อยอยู่ที่ริมปิง
ฉันอาจจะเคยเห็นในสารคดีท่องเที่ยวมาก่อนก็ได้ ไม่เห็นจะต้องเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรเลย
นี่ ถืออาหารของคุณลินซี่ให้ดีๆนะคุณน้องขา
พี่บี
จ๋า
แล้วคุณลินซี่ล่ะครับ
อ๋อลินซี่ไม่ค่อยสบายก็เลยให้นางพักอยู่ที่ห้อง
เอ้า แล้วพรุ่งนี้จะถ่ายไหวเหรอครับ
ตายแล้วดูสิน่ารักมากๆเลยห่วงน้องด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะน้องมืออาชีพเนี่ยให้กินยาแก้หวัดแล้วยานอนหลับเนี่ยพรุ่งนี้ตื่นมาก็เฟรชละ
ยานอนหลับ จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันได้กินทุกคืน ถ้าไม่กินล่ะแล้วนางชอบคัน
ฮะ
ชอบออกมาเพ่นพ่านน่ะ
งั้นเมื่อคืนก็คงไม่ได้กินนะสิคะ เพราะว่าฉันเห็นคุณลินซี่ออกมาคันเอ้ย ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกนะคะ
นี่ หล่อนตาฝาดแล้ว ฉันเป็นคนวางยากับมือนางก็หลับตื่นมาอีกที7 โมงเช้าเลย
หรือว่า คุณพิมพ์ดาวจะเห็นผีเจ้า
ยังไงนะคุณ ทำไมต้องทำหน้าไม่ได้สนกับผมด้วย